กราบสวัสดีครับทุกท่านพบผมนะครับบอลตะลุยแหลกนะครับ เป็นแต่ก่อนนี้ชื่อบอลซ่าเลสซิ่งครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ คือตะลุยทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเที่ยวหรือว่ากิน ส่วนมากจะขี่รถวิบากก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับไปไหนครับช่วงนี้อยู่บ้านดูลูก ตอนนี้ก็ อากาศมันร้อนครับ ก็รู้สึกว่า หาไอติมกินซะหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าครับแถวนี้ครับ กินไอติมแซ่บๆเนาะเย็นๆเนาะ ไอติมมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ น่าจะเข้าท่าดีครับ ครับแล้วลองขี่รถหาดูเรื่อยๆครับ เอาพอดีผมเอาน้ำมาส่งนะครับ ดูสิครับว่าจะมีหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านขายนี่ ดูไปเรื่อยๆครับดูกันยาวๆครับ ไม่รู้กล่องโฟกัสอะไร แต่เห็นว่าเดี๋ยวแถบนี้จะมีเจ้าหนึ่งครับที่แบบว่า ไอติมรสเด็ดครับแล้วก็ขายมะพร้าวน้ำหอมด้วยครับ นะครับจะเจอหรือเปล่านี่ไงเห็นแล้วนู่น กล้องรู้เห็นหรือเปล่าสายตาผมเห็นแล้วอยู่ขวามือ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยครับคนนี้ ตอนนี้หันมาเป็นพ่อค้าแล้วครับ มันผมจะเจอแล้วรถคันนั้น ไปไฟเลี้ยวเข้าเลยครับ นี่ไงพ่อค้า ตะลุมพุก นั่งยิ้มไปเปื่อยอยู่คนเดียวยิ้มฟันขาวๆแต่ไกล ไอ้ถังไอติมพร้อม โอ้โห ระดับบอลตะลุยแหลกครับเราต้อง กินให้แหลกครับ ถ่ายกันแบบยาวๆ กำลังทำอะไรเนาะ โอ้ไอติมโด่งดังของเมืองตาพระยาครับ
หมดแล้ว
อ้าวอดกิน <laughs> โอ้
หมดแล้วไม่เชื่อมาขันดูได้
ไปปั่นเลย สวัสดีครับพี่
หมดแล้วดูได้เปิดทางเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ระดับช่องบอลตะลุยแหลกมานี่ไม่ได้กินเลยนะนี่
หมดเปิดถังดูเลยหมดแล้วครับเหลือแต่น้ำมะพร้าวกับมะพร้าวหลอดเสื้อครับผม
โอ้โหอดกินครับ โอ้
ครึ่งวันเลยเนี่ยบอลโอ้โห
เหลือแต่มะพร้าวครับโอ้อุตส่าห์โฆษณาอย่างคือเลย ว่าอากาศร้อนๆพามากินมะพร้าว กินไอติม โอ้ย แล้วแต่มะพร้าวถอดเสื้อ มาถึงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ มะพร้าวถอดเสื้อเป็นอย่างนี้ครับ
มะพร้าวถอดเสื้อ มะพร้าวเผาครับ
แล้วก็มีน้ำพร้อม
น้ำมะพร้าวสดๆ เลย
โอ้โห พ่อรถมันโคตรดังเลย
ดาวรุ่งมุ่งสู่เมรุ อนาคตเป็นรั้วของวัดนะครับ
เอ๊ะ เผา เผา อันนี้เผาแบบ เผาแบบสดๆ
โบราณ
เผาจริงๆ ครับอันนี้
เผาจริงครับ ดำปื๊ดเลยครับ
ดำปื๊ด
แต่ขาวๆ นั่นมะพร้าวต้ม
อ๋อ อยู่คนเดียวแบบเหงาๆ นะครับ
สาวเยอะแยะ
นะครับ กินอะไรก่อนครับ อันดับแรกกินมะพร้าวเผาดีกว่า
กินอะไรก็กินไปเถอะครับ
ไหนล่ะ
กินไหม
เอามะพร้าวเผาก่อนเลยมา
นี่มะพร้าวเผาแบบโบราณจะเป็นอย่างนี้นะ เอาลูกใหญ่ๆ นี่ เวลากินมะพร้าวเผาไม่เหมือนมะพร้าวเผาทั่วไปที่ต้องปอกตูดนะ มะพร้าวเผาแบบโบราณนี่เขาบิดขั้วออกเห็นไหม
เอ้ยอะ
แน่
ไหน
พอบิดขั้วออกปุ๊บเนี่ย แล้วก็หลอดเสียบไปได้เลย เสียบตรงนี้นะ
นี่ เข้าได้เลยบอก
ได้เลย นี่
โอ้ ทำไว้โบราณของแท้
นี่ เห็นไหม ไม่ต้องปอก
ครับ
นี่
ลูกนี้ลูกกี่บาทครับ
ลูกละ 25 บาทนะ
ลูก 25 บาท โอ้โห ผมกินฟรี
ฟรี หอมไหม
โคตรหอม
แบบโบราณไง ดึงจุกออกก็กินได้แล้ว
เออ เอ้ย ผมเพิ่งรู้นี่ดึงจุกออกไง
ไปเขาเป็นวิธีการเผาของเขา สืบทอดมาตั้งแต่ 100 ปีที่แล้วนู่น
โอ้ย พวกขากี่โมงเลยเนาะ โอ้ เนี่ยครับ วันนี้อดครับ อุตส่าห์รีวิวกินไอติม โอ้ ได้กินเลยอันนี้แทน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปขูดถังเอา <laughs> เดี๋ยวผมไปขูดถังเอา โอ้ โอเคครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ สุดท้ายกินมะพร้าวเผาครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ